SCB หนึ่งในพี่ใหญ่ของหุ้นแบงก์ไทยที่กำลังจะจ่ายปันผลจัดเต็มหุ้นละ 7.84 บาท ขึ้นเครื่องหมาย XD หลังสงกรานต์ในวันที่ 17 เมษายนนี้ เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่าหลังจากจ่ายปันผลแบบจัดหนักไปแล้ว ในอนาคต SCB จะยังจ่ายปันผลหนักต่อเนื่อง และหากว่ากันด้วยปัจจัยพื้นฐาน SCB อยากจะน่าเข้าไปลงทุนหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น SCB ประกาศจ่ายเงินปันผลงวดปี 66 ที่ 7.84 บาทต่อหุ้น ขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 17 เมษายนนี้ ทำให้ทั้งปี 66 จ่ายปันผลรวม 10.34 บาทต่อหุ้น หลังในช่วงครึ่งปีแรกนำกำไรสะสมมาจ่ายปันผลไปแล้ว 2.50 บาทต่อหุ้น หากเทียบกับการจ่ายปันผลในอดีตจะเห็นว่าสำหรับงวดผลประกอบการปี 66 การจ่ายปันผลทั้งปีที่ 10.34 บาทต่อหุ้น เรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียว ทันทีที่ประกาศจ่ายปันผล 7.84 บาทต่อหุ้น ราคาหุ้น SCB ก็ดีดแรงทันที จนล่าสุดขยับขึ้นมาเทรดบริเวณ 115 บาท กำลังทดสอบแนวต้านสำคัญ 118.50 บาท ก่อนหน้านี้ SCB เป็นหุ้นแบงค์ที่ออกมาปฏิวัติวงการแบงค์ไทย ปรับโครงสร้างองค์กรเป็น Holding Company โดยยานแม่ SCBX จะถือหุ้นในหลายธุรกิจ เพื่อปลดล็อกข้อจำกัดกฎระเบียบแบบเดิมที่ธนาคารทำไม่ได้ ภายหลังการปรับโครงสร้างธุรกิจ อัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญอย่าง ROA และ ROE ก็ขยับเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ด้านผลการดำเนินงาน SCB รายงานกำไรปี 66 ที่ 43,500 กว่าล้านบาท เพิ่มขึ้นเกือบ 16% นับเป็นระดับกำไรที่มากกว่าก่อนโควิด -19 ไปแล้ว และมากที่สุดของธนาคารไทย การเติบโตของกำไรได้แรงหนุนจากการขยายตัวของสินเชื่อ โดยเฉพาะสินเชื่อ Auto X ที่ขยายตัวถึง 352% ตลอดจนได้ประโยชน์จากแนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้น ที่ทำให้อัตราดอกเบี้ยสุทธิเพิ่มขึ้น 44 เบสิสพอยต์จากปี 65 แม้ผลการดำเนินงานจะฟื้นตัวจนเป็นที่มาของการจ่ายปันผลหนัก แต่คำถามก็คือการจ่ายปันผลหนักจะต่อเนื่องหรือไม่ ซึ่งแนวโน้มพื้นฐานส่วนสำคัญที่จะส่งผลเป็นอย่างบรรทัดสุดท้าย หรือว่ากำไรสุทธิจะให้คำตอบกับคำถามนี้ได้ เมื่อรวบรวมแนวโน้มพื้นฐานและประมาณการกำไรจากบทวิเคราะห์ คาดว่ากำไรในปีนี้จะยังเติบโตต่อเนื่องตามการขยายตัวของสินเชื่อที่คาดว่าจะเด่นกว่าธนาคารใหญ่รายอื่น ตลอดจนการตั้งสำรองที่คาดว่าจะปรับตัวลง อีกทั้งมีมุมมองเชิงบวกต่อแผนงานระยะยาว 5 ปี ที่ปีนี้เข้าสู่เฟส 2 ของแผนการเติบโตของยานแม่ SCBX ที่จะเน้นเรื่องการขยายธุรกิจและการเพิ่มซินเนจี้ระหว่างกลุ่มมากขึ้น สอดคล้องกับเป้าหมายของบริษัทที่ตั้งเป้ายอดสินเชื่อจะขยายตัว 3-5% และยังเชื่อมั่นว่าอัตราดอกเบี้ยสุทธิจะขยับเพิ่มขึ้นแตะ 3.7-3.9% และจะคุมอัตราส่วนค่าใช้จ่ายต่อรายได้ที่ระดับ 43-45% ด้วยแนวโน้มพื้นฐานที่ยังดีทำให้นักวิเคราะห์ประเมินว่า SCB จะยังเป็นหุ้นแบงก์ที่จ่ายปันผลสูงต่อเนื่องในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าด้วยยิวในระดับ 6-8% ต่อปี ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน IA Consensus แม้ส่วนใหญ่ยังแนะซื้อหุ้น SCB แต่ด้วยราคาที่ขยับขึ้นมาตอบรับการจ่ายปันผล จึงทำให้ราคาหุ้นใกล้จะเต็มมูลค่าพื้นฐานไปแล้ว ด้วยแนวโน้มพื้นฐานที่ยังดี SCB จึงถูกมองว่าจะยังจ่ายปันผลได้สูงต่อเนื่อง แต่ด้วยราคาใกล้จะเต็มมูลค่าพื้นฐานแล้ว ดังนั้นอาจจะต้องรอจังหวะย่อตัวแล้วค่อยเข้าสะสม น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีในการไล่ราคา